ตามติดชีวิตพอครับ พาพี่พันธ์มาฉีดยา ก็เขายังไม่ฉีดนะครับ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอรอ ถ่ายคลิปรอนะ ก็ตอนนี้ให้พามาเล่นกันก่อน อ้าว เล่นหรือกินเนี่ย นี่กินข้าวเช้ามาแล้วนะครับ ก็หิวต่อ โอ้ติดปาก อ้าวน้องหายไปไหนล่ะ ไปหยอกเพื่อนตรงนู้นแล้วนะฮะ หยอกสาวครับผมอ้าวพอสมา มานี่มาขี่ม้านี่เร็ว พอสมาขี่ม้าเร็ว ไม่ค่อยจะสนเลยนะฮะ เด็กคนนี้ เอาหันมา bye bye หน่อย หันมา bye bye หน่อยเร็ว วิ่งไปแล้ว <laughs> ล้มด้วย โอ้โห เอาเก่งเก่งเก่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงอายุฉีดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเข้าเตรียมอนุบาลแล้วนะฮะ ตอนนี้ มีเพื่อนเล่นแล้วนะฮะ ก็ถือโอกาสมาเล่นในตัวเลยนะครับ ก็มากับคุณปู่ ตอนนี้ก็รอร้าน ดี ไอ วาย เปิดนะ ก็จะไปช็อปรอ ก็คิววันนี้เยอะนะฮะ คิวฉีดยานะครับ วันนี้เยอะมากนะครับ ก็เขาให้เด็กป สี่ ฉีดก่อนนะ โอ้โห ถ้าเล่นไม่ธรรมดาเลย เพราะเล่นปกติดิลูก หันมาบ๊ายบายหน่อยแล้วจบคลิปแล้ว ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ่ายเอาไว้ดูนะฮะ เล่นรอพี่พันธ์ฉีดยา โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ดูบรรยากาศรอบๆกัน เซ็นทรัลโคราชครับ คนยืนรอเต็มเลยนะฮะ ยืนรอฉีดยา เด็กๆก็มาเล่นรอนะฮะ โอเคครับ จบคลิปเพียงนี้ พี่พันธ์บ๊ายบายหน่อย โอเคครับ โอ้โห มีกิ้งด้วย มีกิ้ง มีกิ้ง อ่ะพอสบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อย ไม่จบสักทีฮะ คลิปนี้ โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า